หมอป่าสรุปให้ 5 ผลไม้น้ำตาลน้อยที่มีประโยชน์กับน้องหมาน้องแมว สามารถทานแทนขนม ทานเป็นมื้อว่างได้ค่ะ 1. แตงโม ในเนื้อแตงโม 100 กรัม จะมีน้ำตาลประมาณ 5.3-8 กรัม ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย และมีประโยชน์ เพราะมีทั้งวิตามิน A C B6 และโพแทสเซียม ที่สำคัญแตงโมมีน้ำเยอะ น้องๆกินเข้าไปก็จะได้รับน้ำเข้าไปในร่างกายด้วย เพิ่มความสดชื่นให้น้องๆค่ะ ข้อควรระวัง ห้ามให้เมล็ดกับน้องๆเด็ดขาด น้องๆที่เป็นเบาหวานไม่ควรกินนะคะ และที่สำคัญควรให้แต่พอดีไม่มากจนเกินไปค่ะ 2. แอปเปิลเขียว ในเนื้อแอปเปิลเขียว 100 กรัม มีน้ำตาลประมาณ 7.6 กรัม แอปเปิลเขียวมีสารคลอโรฟิลล์ สารลูทีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีประโยชน์และแคลอรี่ต่ำค่ะ ข้อควรระวัง ให้ปอกเปลือกและเอาเมล็ดออกให้หมดก่อนให้น้องๆกิน เพราะในเมล็ดมีสารไซยาไนด์อันตรายกับน้องๆ และให้ในปริมาณที่พอดีไม่มากจนเกินไปค่ะ 3. ฝรั่ง ในเนื้อฝรั่ง 100 กรัม มีน้ำตาลประมาณ 5.5 ถึง 6.4 กรัม ฝรั่งมีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีแคลอรี่ต่ำ เหมาะให้แทนขนม ให้เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆกับน้องๆได้เลยค่ะ ข้อควรระวัง ให้ปอกเปลือก เอาเมล็ดออกให้หมดก่อนให้น้องกิน และให้ปริมาณแต่พอดีไม่มากจนเกินไป จะมีประโยชน์กับน้องๆค่ะ 4. แก้วมังกร ในเนื้อแก้วมังกร 100 กรัม มีน้ำตาลประมาณ 8.1 ถึง 9.8 กรัม แก้วมังกรเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีสารอาหารหลากหลาย เป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ ช่วยคุมน้ำหนักได้ดี และยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย ข้อควรระวัง ควรให้น้องๆทานในปริมาณที่พอเหมาะ ให้เป็นของว่างเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ หรือเป็นรางวัลก็พอนะคะ จะมีประโยชน์กับสุขภาพน้องมากๆเลย 5. สตรอเบอรี่ ในเนื้อสตรอเบอรี่ 100 กรัม มีน้ำตาลประมาณ 3.8 กรัม สตรอเบอรี่มีวิตามินซีสูง มีเอนไซม์ที่มีประโยชน์ ช่วยทำให้ฟันของน้องๆขาวขึ้น และยังมีแคลอรี่ต่ำและน้ำตาลต่ำมากๆเลยค่ะ ข้อควรระวัง ให้เด็ดก้านและใบออกให้หมด ล้างให้สะอาด และให้ในปริมาณแต่พอดี ให้มากไปอาจทำให้น้องท้องอืดท้องเฟ้อได้ และนี่คือ 5 ผลไม้น้ำตาลน้อยที่มีประโยชน์ เหมาะแก่การให้แทนขนม หรือให้เป็นของว่างระหว่างวัน แก้เบื่ออาหาร หรือให้เป็นรางวัลไว้ฝึกฝนน้องๆก็ได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ห้ามให้ผลไม้เป็นอาหารหลักเด็ดขาด ห้ามให้ในปริมาณที่มากจนเกินไป และควรทำความสะอาดปอกเปลือกเอาเมล็ดออกให้หมดก่อนให้น้องนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกันแชร์กันออกไปเยอะๆเลยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์และนำไปปรับใช้กันค่ะ วันนี้หมอป่าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย